สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสไลรัตน์นะคะ กรวิภาพัฒน์นะคะ วันนี้จะมาสาธิตนะคะ สอนวิธีการทำพวงกุญแจนะคะ ลูกปัดคริสตัลแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ เราก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดสำเพ็งนะคะ หรือว่าสวนจตุจักรก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลักษณะของพวกลูกปัดแล้วก็คริสตัลนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบตัวเทียมนะคะ มีมีหลายรูปทรงนะคะบางทีก็จะแยกเป็นหลายๆสีนะคะ มีทั้งสีฟ้าสีชมพูหลายสีเลยที่เขามีขายเป็นแพ็คๆเป็นห่อนะคะ แล้วก็จะมีพวก อ c เซสซอรี่ตัวอื่นนะคะ เป็นวัสดุพวกเป็นเลียนแบบเป็นสีเงิน เป็นกุญแจหัวใจนะคะ หรือว่าจะเป็น เหมือนลูกตุ้มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกกระพวนเป็นสี อย่างตัวนี้ก็จะเป็น นกฮูกนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีห่วง ห่วงสำหรับพวงกุญแจ นะคะสำหรับคล้องตรงนี้ แล้วก็จะมีห่วงที่เอาไว้สำหรับประกอบเป็นชิ้นๆ เอามาเกี่ยวคล้องกับพวกนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเกี่ยวได้ง่ายๆ เกี่ยวด้วยมือไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาประกอบกับตัวโซ่ นะคะ แล้วก็จะมีตัวโซ่พวกนี้นะคะ จะมีขายเป็นเมตร นะคะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่สีแล้วแต่ขนาด นะคะ แล้วก็มีตัวตัวพินหรือตะปูเข็มตัวนี้ลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับเอ่อเอามางอเข้าเป็น เป็นตัวห่วงคล้อง เป็นตัวคล้องสำหรับคล้องห่วงอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม แต่ว่าเวลาเราเริ่มทำงานนะคะ ให้เราวางแผน นิดนึงว่าในแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเราจะใส่อะไรตรงไหนก่อน นะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยบังเอิญมันมี มันมีตัวนกฮูกตัวเนี้ยค่ะ เราเราก็นึกดูว่าเออเราจะแขวนในส่วนของตรงนี้ดีไหม นะคะ สมมุติว่าเราจะใส่ตรงนี้ ทีนี้อย่างในส่วนในส่วนอื่นอย่างเงี้ยเราวางแผนอย่างเช่นอ่ะข้างนี้เราจะวาง หัวใจนะคะ อีกข้างหนึ่งเราจะ เราไม่ได้ใส่หัวใจทีเดียวฝั่งเดียวกัน เนี่ยค่ะเราอาจจะมีแบ่งมาใส่ข้างนี้บ้างนะคะ สมมุติเราได้นี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็อาจจะมีใส่ เป็นลูกกุญแจนะคะ ให้มันเป็นเซตเป็นเรื่องราวเดียวกัน มีเป็นรูปดอกไม้ มีเป็นทรงกลมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองเอาตัวนี้มาเรียงดูก่อนเป็นเป็นเรื่องเป็นเซตไปนะคะ ตรงนี้จะมีตัวนี้ ตัวนี้บ้างนะคะ อันนี้ใส่ตรงฝั่งนี้บ้าง นี้เราใส่กับ ตัวนี้บ้างนะคะ เป็นคู่กัน คือเราลองเรียงไว้ก่อน เราลองเรียงไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะใส่แบบไหนดี อ่า อย่างตัวนี้เราต้องการจะห้อยตรงช่วงนี้ สลับกันนิดนึง นี่ค่ะ เราก็เติมเข้าไป นี้คริสตัลนี้ใส่ตรงนี้ หัวใจยังเหลืออีกดวงนึง เราก็อาจจะใส่ประมาณตรงช่วงนี้ นะคะ แล้วก็ เป็นเซตใส่กุญแจนะคะ กุญแจมีถึงสี่อัน เราก็อาจจะแบบ เป็นคู่เป็นข้างไป นะคะ อันนี้ก็ใส่ตรงช่วงนี้ เดี๋ยวเราก็เรียงแล้วก็คล้องห่วงนะคะ ให้ให้มันเป็นเป็นชุดไปนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ชิ้นส่วนที่เราประกอบเข้าไปนะคะ ในตำแหน่งที่เราจัดวางไว้ตามรูปแบบนะคะ เราก็จะได้พวงกุญแจที่น่ารักแล้วก็สวยเก๋แบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับแขวน กระเป๋าของคุณสุภาพสตรีนะคะ หรือว่าเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ เวลาเราทำออกมาเสร็จสรรพแล้วเนี่ยต้นทุนไม่ได้แพงมากมายนะคะ ในชิ้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราซื้อของในจำนวนมากนะคะ เยอะๆ อย่างเช่นเราซื้ออุปกรณ์หลายๆแบบหลายๆอย่างนะคะ ในจำนวนมากๆถุงใหญ่ๆเลยเนี่ย ต้นทุนตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่วัสดุ แล้วก็ราคาจำหน่ายตัวนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล